สวัสดีครับ เราก็ไม่ได้อัดกันมานาน มากแล้วผมก็มัวไปสร้าง แมปอะไรพวกนั้น ครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยเอาแมปเนี่ย หลายวันแล้วไม่ค่อยมีเวลาว่างได้ทำการบ้าน การบ้านไม่เสร็จก็โดนตีอีก นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับแมปเนี่ยสร้างหลายวันแล้วยังไม่เสร็จเลย ดูใหญ่ขนาดไหน ดู ดูนี่ดูดูกูจะกะเท่าเท่ากันได้เนี่ย ใหญ่มาก ยังสร้างกรอบนอกยังไม่เสร็จเลย ดูนี่ครับ ใหญ่ขนาดไหน ยังไม่เสร็จเลยอะ ทำตั้งนานและทำคนเดียวมาตลอดเลย ดู ใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวต้องเติมตรงข้างนอกนี้อีก ด้วยหินที่ผมวางไว้ เห็นไหมล่ะ ใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่มากเลย หลายวันครับกว่าจะสร้างเสร็จ เป็นเดือนเดือนน่ะ น่าจะ ผมจะอัดคลิปอื่นไปก่อนไหมคะเนี่ย ผมยังยังไม่อะ จนกว่าผมจะทำเสร็จ ผมจะหยุด เอ้ยจนกว่าผมจะทำเสร็จ ผมจะเริ่มอัด เพราะว่าแบบมันไม่มีเวลาว่างเท่าไหร่เลยเวลาทำเนี่ย วันนี้วันเสาร์ผมก็มีเวลาทำกรอบนอกไปแล้ว เนี่ย ตอนแรกเป็นแค่สีขาวเนี่ย ผมทำข้างนอกเนี่ย มันสวยปะเนี่ย เฮ้ย ไม่เอาตรงเนี้ย เออ นี่ดีกว่า อือหือ เนี่ยครับ ยาก ยากมาก กะก็ไม่ถูก ไม่มีรูปแบบให้ดูอีก ต้อง นั่งดูไปด้วย ทำไปด้วย <laughs> ทำงั้นเลย ก็มันไม่รู้อะ ผมไปเจอคลิปหนึ่งครับ แบบเขาสร้าง แต่มันเล็กจังเลย เล็กมาก ทำเล็กนิดเดียว แต่ดูผมดิ เออ แบบ ถ้าเป็น อันนี้ผมเป็นแค่แมปไม่ได้ ไม่ใช่เซิร์ฟ ถ้าเป็นเซิร์ฟนะ คนมาเล่นเยอะครับ ดูดิ ลานกว้าง เห็นไหม คนอยู่ได้กี่คนเนี่ย แค่ตรงเนี้ยเนี่ย ถ้าเต็มก็จบ เอาครับ ผมก็มาแค่นี้ละ เดี๋ยวผมจะหยุดก่อนนะครับ แล้วผมจะสร้างต่อ ประมาณคลิปหน้า ก็อาจจะไม่ได้มีอ่ะ ประมาณอีกหลายอาทิตย์นะครับ ก็จะอัดอีกอ่ะ